สวัสดีค่ะพี่ๆค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ อีกสักหนึ่งคลิปนะคะ เพราะว่าแนวทางรัฐบาลไทยคนกำแพงยังไม่ทันได้ลงเลยนะคะเนาะ เดี๋ยวก็มาพบกัน มื้อนี้เลยนะคะ แนวทางรัฐบาลไทยก็จะมีพิเศษติดให้จักนิดจักน้อยอยู่นะคะเนาะนอกเหนือจากแนวทางของพ่อเสริฐนะคะเนาะแค่ของพ่อเสริฐนี่ก็แม่นยำแล้ว <laughs> แต่รู้สึกว่าคนกำแพงเบิ่งแล้วตัวเลขบ่ไกลกัน คนกำแพงก็เลยเสียวลงมาฝากพี่ๆจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวพี่ๆลองเบิ่งต้นไม้ของคนกำแพงก่อนนะคะเนาะว่าสวยบ่ค่ะ เบิ่งเล่นเพลินๆตาคนกำแพงก็ชอบมากค่ะ เรื่องต้นไม้นี่ นั่นก็ได้ อ่ากล้วยไม้มานะคะเนาะยังบ่ทันได้เอา ขึ้นกระถางอหย่างเลยค่ะ จริงๆคนกำแพงก็ว่าสิไปเฮ็ดพูนค่ะ ตรงซุ้มพุ่นนะคะเห็นบ่ค่ะ นั่นแหละว่าสิไปเฮ็ดตรงนั้นแล้วบัดนี้มันยังบ่มีเวลานะคะเนาะ ตรงคุ้มติดถนนนะคะเนาะ เดี๋ยว อันนี้ก็เป็นบอนนะคะ ช้างเผือกนะคะเนาะ และนกกระทานะคะเนาะอันนี้ก็เป็น อ่า ชายชนนะคะเนาะและหกหลงค่ะ จริงๆหกหลงเนี่ยเพิ่นเป็นกระถางใหญ่มากค่ะบัดนี้เพิ่นยุบไปนะคะเนาะ อันนั้นเป็นหวานไอ้พี่ๆค่ะนี่อันนี้เป็นพิเศษมากเลยค่ะเนี่ย อันนี้เป็นหวานสำหรับตะขาบตะเข็บด้วยค่ะขี้เข็บตอดด้วยค่ะเด้อพี่ๆถ้าหมองใดมีพี่ๆไปหามาปลูกนะคะเนาะ ถ้าขี้เข็บตอดเนี่ย โอ้ ใส่ได้เลยค่ะ เอายางไปใส่แล้วเพิ่นสิบ่ปวดนะคะเนาะสิหายปวดสิบ่มีแผลค่ะ กะ คนกำแพงก็ชอบสรรหามาปลูกไว้นะคะเนาะ พอได้เป็นยา และอีกอย่างหนึ่งค่ะ ที่เพิ่นบอกอ่าให้มาแล้วคนกำแพงก็จำไว้นะคะ เวลาขี้เข็บตอดเนี่ย กำแพงก็โดนขี้เข็บตอดทีหนึ่งค่ะ ตอนตีสอง <laughs> คนกำแพงไปเหยียบผ้าขี้ริ้วหลังบ้านและเขาอาศัยอยู่ในหันบัดนี้เขาก็ย่างเรื่อยๆๆออกมาคนกำแพงก็เลยว่าสิกระทืบหน้าเขานะคะสิกระทืบตรงปากอะ พอดีกระทืบปึ๊บแล้วบ่โดนค่ะ เขาก็เลยปิ้นมากัดนิ้ว เอากัดนิ้วคนกำแพงก็เจ็บอยู่ ก็แต่ก็บ่ยอมแพ้นะคะนะกัดเหรอกัดก็เดี๋ยวต้องจัดการกันก่อนค่ะ ถึงปวดถึงขาก็ เอาผ้ามา ม้วนใส่บัดนี้ก็กระทืบกระทืบกระทืบ กระทืบซะโอ้โห ปากมุนแอะแยะเลยอยากกัดดีหลาย บัดนี้คนกำแพงก็เลยไปเอายางมะละกอค่ะยางมะละกอที่ว่า อ่าเพิ่นได้บอกเอาไว้นะคะ ว่ายางมะละกอกับมะนาวนี่ให้ใส่ให้ได้ คนกำแพงก็เลย ตีสองค่ะ เปิดประตูออกไป <laughs> ไปเอาไปเด็ดบักกอบักกอกำลังปลูก พี่ๆพอแม่งหักกิ่งเลยค่ะหักเอายางนะคะเนาะ ยางก็ย่อยมาใส่กับบักนาวบักนาวก็มาโปะโปะ โอ้บ่ปวดเลยค่ะหายปวดเลยบ่ต้องไปหาหมอเลยค่ะแล้วก็บ่บวมด้วย อันนี้เอามาบอกพี่ๆนะคะเนาะและอย่างที่สอง ถ้าพี่ๆโดนน้ำร้อนลวกหรือน้ำมันกระเด็นใส่หรือโดนท่อไอเสียโดนอิหยังก็แล้วแต่ พี่ๆอย่าไปเอาอิหยังมาใส่เด็ดขาดนะคะให้เอาบักนาวพาชึบบีบให้น้ำเขาซอๆแล้วก็มาถูถูถู สิบ่แสบนะคะสิเย็นๆและแผลสิบ่มีเลยค่ะ ตรงที่โดนไฟลวกหรือว่าโดนน้ำมันลวกอะสิแห้งไป แล้วก็ อ่าพอตั้งแต่แผลเพิ่นหายแล้วเพิ่นก็สิลอกออกก็เป็นผิวเราเหมือนเดิมค่ะสิบ่มีรอยแผลเป็นสิบ่เป็นหยังเด็ดขาดเลยค่ะ มันก็แพงใส่ประจำกันเลยเอามาฝากพี่ๆนะคะอันนี้ก็เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านดีๆนะคะเนาะ มาค่ะมาโอ้ยไปหลายแล้ว <laughs> มาค่ะมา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 เบิ่งแนวทางกันดีกว่าค่ะ นี่ค่ะนี่แนวทาง รัฐบาลไทยของพ่อเสริฐนะคะพี่ๆอ่าเด่นหนึ่งค่ะรองสามค่ะกันแปดค่ะรูดหนึ่งนะคะพี่ๆค่ะ เก้าสามแปดนะคะศูนย์สามแปดหกห้าหนึ่งค่ะ สามตัวก่อนเลยนะคะ อ่าหนึ่งห้าสองหนึ่งหนึ่งห้าสองห้าหนึ่งหนึ่งนะคะ ห้าแปดแปด ห้าแปดแปดค่ะบ่มีแว่นตามื้อนี้แว่นตาหาย สามเก้าแปดค่ะหนึ่งหนึ่งสองสองห้าหนึ่งนะคะเนาะหนึ่งหนึ่งสองสองห้าหนึ่งนะคะสองตัวนะคะนะ ห้าสองแปดแปดเก้าแปดสามแปดห้าแปดสองหนึ่งสองค่ะขออภัยค่ะขึ้นสองก้อนหนึ่งสองค่ะสองตัวบนล่างมั้งอันนี้เนาะเพิ่นบ่ได้เขียนตำแหน่งไว้นะคะ เนี่ยพี่ๆเบิ่งให้ชัดเจนนะคะนะ หนึ่งหนึ่งสองสองห้าหนึ่งค่ะห้าสองค่ะแปดแปดเก้าแปดสามแปดห้าแปดหนึ่งสองนะคะนะ และทางล่างสุดอันนั่น คือเลขฝาโลงค่ะเลขฝาโลงผู้เสียชีวิตนะคะ หนึ่งห้าหนึ่งห้าสามค่ะ และถัดมาห้าศูนย์สามกะคือ อ่าเลขกุมารนะคะเลขกุมาร อ่า ศูนย์ห้านะคะและศูนย์สามนะคะแต่คนกำแพงบ่ได้เขียนศูนย์สามไว้พี่ๆก็ ตัดศูนย์สามออกมานำเด้อค่ะเด้อเพราะว่าลงคลิปไปแล้ว ตัดศูนย์สามออกมานำค่ะศูนย์ห้าและศูนย์สามนะคะ อ่ากะให้พี่ๆมีโชคนะคะเนาะกับแนวทางรัฐบาลไทยของพ่อเสริฐนะคะพี่ๆค่ะ งวดนี้อย่าพลาดนะคะอย่ากระพริบตานะคะนะ ถ้ากระพริบตาเดี๋ยว อ่า มืนขึ้นมาเป็นตัวอื่น <laughs> ก็ให้พี่ๆมีโชคด้วยค่ะเด้อสำหรับวันที่หนึ่งกรกฎาคมนะคะเนาะ เลขดังก็อั้นไปเบิดแล้ว เราก็เล่นเลขบ่ดังนี่ล่ะ เล่นแนวทางบ่ดังนี่ล่ะเนาะค่ะเนาะ ลงทุนกันแต่น้อยๆนะคะพี่ค่ะ เพราะว่าตัวเลขทุกตัวได้มาจากการคำนวณบ่ได้ยืนยันว่าต้องแม่นหรือ อ่า มีความเสี่ยงสูงนะคะ พูดถึงนะ ให้พี่ๆมีโชคมีหมานนะคะ ปังๆนะคะนะ จังว่าสิเว้าอิหยังอีก <laughs> ท้ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้ทุกทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งในช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐนี่จง อ่า ประสบความสมหวังทุกทุกอย่างนะคะเนาะ สวัสดีค่ะ